สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านลองทำน้ำพริกกะทิทานดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ และอร่อยมากๆเลยค่ะ แม่บ้านใช้พริกชี้ฟ้าเขียวนะคะ 4 เม็ด พริกแดงจินดาเขียวแดงนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็เพิ่มได้นะคะ คั่วไปเรื่อยๆในกระทะด้วยไฟอ่อนจนสุกนะคะ เสร็จแล้วก็นำมะเขือพวงนะคะ 1 ถ้วยเล็ก คั่วในกระทะให้สุกเช่นกันนะคะ หอมแดง 5 หัวค่ะ กระเทียม 1 หัว นำมาคั่วให้สุกเช่นกันนะคะ คั่วไฟอ่อนนะคะ ได้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปลาทูค่ะ แม่บ้านใช้ 3 ตัวเล็กนะคะ ทอดให้เหลืองประมาณนี้ก็พอค่ะ นำพริกมะเขือพวงที่คั่วสุกแล้วนะคะ ลงโขลกก่อนนะคะ พริกนี่ใครจะใช้ย่างก็ได้นะคะ แต่ใครสะดวกที่ใช้กระทะก็สะดวกดีนะคะ ตำพอให้หยาบๆพอค่ะ แม่บ้านไม่ชอบแหลกมาก ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หอมแดงกับกระเทียมที่เราคั่วไว้ลงไปนะคะ ตำละเอียดแบบที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็ใส่ปลาทูที่เราแกะเอาก้างออกแล้วลงไปค่ะ ตำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปผัดกับกะทินะคะ เอากะทิแบ่งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาที่เราตำลงผัดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนเขาหอมนะคะ กลิ่นเริ่มหอมโชยแล้วค่ะ หอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปจนหมดกล่องเลยนะคะ แม่บ้านใช้กะทิ 250 ml นะคะ 1 กล่อง ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ 2 ช้อนโต๊ะ แม่บ้านใช้น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จรูปนะคะ ที่มีขาย น้ำตาลปี๊บค่ะ 1/4 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เราไม่เน้นหวานนะคะ เพราะเป็นน้ำพริกนะคะ ชิมรสดูค่ะว่าที่เราปรุงใช้ได้หรือยัง แม่บ้านขอเพิ่มน้ำปลาร้าอีก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ยังไม่ค่อยเค็มนะคะ เราก็ชิมดูแล้วก็ปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะ ใครที่ไม่ทานน้ำปลาร้านะคะ ใช้น้ำปลาก็ได้ค่ะ ใช้น้ำปลาแทนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆ กลิ่นหอมฉุยเลยค่ะ เอาไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันนะคะ ทานกับมะเขือ หน่อไม้ลวกนะคะ น้ำเต้าลวกต้มหรือนึ่งก็ได้ มะเขือแตงกวาค่ะ เรามาลองชิมกันดูนะคะ
อร่อยค่ะ จะออกไปทางคล้ายๆหลนแต่ก็ไม่ใช่นะคะ เป็นน้ำพริกปลาทูที่ใส่กะทิ เขาก็เลยเรียกว่าน้ำพริกกะทินะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยค่ะ ทานกับผักนะคะ เยอะๆเลยค่ะ
ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านจานโปรดด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ